ผมนะNONMATERGAMER วันนี้ผมก็มาเล่นเซิร์ฟ SG อะไรไม่รู้ SG เนี่ยครับ 42 หรือ 86 ก็ไม่รู้ครับ ไม่ก็ 47 ครับ ตอนนี้ผมก็มี ไอ้สองอย่างนี้ นี่ผมก็ฆ่า คิวคนอื่นมาได้ ที่เดียวผมก็ต้องหลบหลีกนะฮะ ตืบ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  ตืบตืบตืบหรือกี่นาทีก็ไม่รู้ นะฮะ เราก็ต้องวิ่งไปหาของ โยโยโยบ้านมีถั่วไหม หาของดีๆ มองไม่เห็นอะ ไม่ไป ก็จะมีเสียงรถรบกวนหน่อยนะครับเพราะผมเล่นนอกบ้าน เยอะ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  เดินขึ้นมาแล้ว ก็ไม่ค่อยมีคนขึ้นมานะฮะ ขึ้นอยู่คนเดียวนั่นเอง นั่นจะชื่อคนหรือเปล่าไม่ใช่แล้วก็เดินหนีเฮ้ย นั่นมันฮอนี่ มีฮอด้วยไปหาฮอดีไหมนะ โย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  ไม่อยากเลยเลยนี่มีถ้ำ แต่มันมืดผมขอปรับแสงอ่ะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแบตหมด โย โยโย ผมก็เจอกล่องเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนนี้ได้ เป็นมีของดี จึบ จึบจึบ ของกะเฮ้ยเอาเนื้อกัน เดี๋ยวเลือดหมดจึบ โอเค เฮ้ยนั่นมันทางขึ้นนี่ ขึ้นไป ขึ้นได้ไหมเนี่ย จะขึ้นนะเขาจะขึ้นเขาจะขึ้น จะขึ้นอ๋อนี่ไง มีทางให้โดดอยู่ จึ๊บ อันนี้มีโดดออโต้ ชึบ อ่ะ เหลือสองคนเหรอ Fuck you ด้วยรักและ fuck you อ่า เฮ้ย กระโดดยากจริงเลย เยอะ โอ้ย โอ้ยกินเลยก็ งับ ต้องใช้ขวานแล้วไม่ก็ใช้ดาบ iron axe iron นะฮะ มันก็คือ iron axe นั่นแหละ หรือมัน กระโดดไม่ถึงอยู่แล้ว ทำห้างหลอกเนี่ย เชือก เยอะ อย่า แล้วถึงนี่ฟึบ นับนะฮะมันกี่บอก2 3นะฮะ1 2อันนี้เราโดดถึง แสดงว่าเราก็ต้องโดดถึงสิ จุบ เจอ จุบ ยุบ ไอหาย ยอบ อะไรเนี่ย เห็นไหมเริ่มแล้ว ฟอบตีมันตีมัน นี่โอ้ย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 อยู่ไหน นี่ กูดบาย ใครจะไป เย่เราชนะโย ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้หรือคลิปหน้าต่อไปกันด้วยนะครับ โยโยของในตัวก็มีแค่ขวาน และก็ชุด iron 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 โยโยโย เนี่ยมอง เฮ้ย ไปตรงนู้นดีกว่า ตืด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  เย็บเย็บ เย็บจงบักจงบักจงบักขึ้นไปไม่บักขึ้นอ่ะ เนี่ยต้องขึ้นใหม่ ทึบตึบ ตึบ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  เดิบเดิบเดิบก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้อ่ะเออ จบสวัสดีครับ ก็ฮะ อย่าบังได้ไหม ขอบคุณนะเนี่ยโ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 ย อ่ะเออ จบจบ